สวัสดีครับพี่ฟู
เอามาได้ไงเนี่ยนั่งก่อนสิ
พอดีผ่านมาแถวนี้ครับพี่พี่ฟูครับนี่เชนนะครับเชนนี่พี่ฟู
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ครับ
มาถึงนี่มีธุระอะไรวะเนี่ยหยง
พอดีมีเรื่องจะปรึกษาพี่ครับตอนนี้โกดังพี่ยังมีว่างอยู่หรือเปล่าครับ
อืมว่างห้องหนึ่งพอดีอะลูกค้าเพิ่งย้ายออก
พอดีเลยครับพี่แล้ว ปล่อยค่าเช่าอยู่เดือนเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้พี่ก็ปล่อยเช่าอยู่ปีละล้านห้า
ล้านห้าอะไรกัน นี่ก็คนกันเองไม่ใช่ใครที่ไหน
เองเช่าเหรอ ถ้าเองเช่าก็ ล้านสามแล้วกัน
เชน ล้านสาม ว่าไงไหวไหม
ล้านสามนี่มันสูงไปนะครับพี่ สักล้านหนึ่งพอจะได้ไหมครับ
เชน เรื่องโกดังเนี่ยพี่หุ้นกับเพื่อนด้วย ถ้าล้านหนึ่งเนี่ย พี่ตัดสินใจคนเดียวไม่ได้จริงๆ
อันนี้ผมทราบครับ
จะว่าไปแล้วราคานี้ ก็ไม่เคยปล่อยเลยยังไงก็ต้องปรึกษาหุ้นส่วนก่อน
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปธุระกันก่อนส่วนเรื่องเช่าโกดังเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไว้เจอกันใหม่นะหยง
อืม
นี่หยง
เอาแบบนี้ไหม เองช่วยไปคุยกับพี่ฟูอีกรอบ ยังไงซะหนึ่งล้านต้องขอให้ได้
หนึ่งล้านเลยเหรอ ประเด็นคือพี่ฟูแกยังไม่เคยปล่อยราคานี้เลยนะ
นายลองคิดดูดีๆนะ เงินที่เราลงทุนไปอ่ะมันไม่ใช่น้อยนะ มูลค่ามหาศาล
เออ ก็ได้ก็ได้ งั้นเดี๋ยวกูเข้าไปคุยให้อีกรอบแล้วกัน ตอนนี้เดี๋ยวเราไปทำธุระของเรากันไป เอ้าพี่ฟูยังไม่กลับอีกเหรอครับ
เองกลับมาทำไมอีกเนี่ย
พอดีผมซื้อของมาฝากพี่น่ะ
เองก็รู้ว่าพี่เลิกดื่มไปแล้ว
ก็ผมอยากให้พี่
เองมีอะไรก็ว่ามาอย่าต้องเรื่องเร็ว
โกดังที่ว่าพี่ปล่อยให้เพื่อนผมล้านหนึ่งเถอะ พี่ลองไปคุยกับหุ้นส่วนของพี่ดูนะ แต่ถ้าพี่ลำบากใจจริงๆเรื่องส่วนต่างอีกสามแสนเดี๋ยวผมจ่ายเอง
เองนี่มันจริงๆเลยนะเองพูดอะไรของเองวะ ว่าแต่เพื่อนเองคนนี้พี่ไม่คุ้นหน้าเลยวะ
คนนี้อ่ะพี่ไม่คุ้นหรอก คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ ผมอ่ะจะสนิทกับพ่อเขา พ่อของเขาอ่ะช่วยผมไปเยอะ พ่อเขาก็เลยฝากฝังให้ผมช่วยดูแลเขาให้หน่อย
งั้นก็ ตกลงตามนั้นแล้วกัน
จริงนะครับพี่ฟู
พี่ต่อรองได้ด้วยเหรอเองมันน้องพี่นะเว้ย
ขอบคุณมากครับพี่นั้นเดี๋ยวผมขอตัวแล้วนะ อีกสักสองสามวันอ่ะเดี๋ยวผมให้เพื่อนเชนผมอ่ะมาหาพี่แล้วกัน
เออเอาเหล้าเองกลับไปด้วยพี่ไม่ดื่มละ
อืมนั่นผมไม่เกรงใจนะพี่
สวัสดีครับพี่ฟู่
เอาดิเชนมาแล้วเหรอนั่งก่อนสิ
ครับพี่นี่ของฝากนะครับ
ซื้อมาให้ลำบากทำไม
ไม่เป็นไรครับพี่ ว่าแต่สัญญาของเราจะทำเมื่อไหร่ครับ
ไอหยงมันบอกพี่แล้วแหละ พอเมื่อไหร่ก็ทำได้เลย
พี่ฟู่ ถ้าเราทำสัญญาเสร็จต่อไปเราก็เป็นคนกันเองแล้วนะ ถ้าพี่มีอะไรอ่ะ พี่ก็คุยกับผมโดยตรงได้เลย หรือว่าพี่มีอะไรช่วยก็บอกนะไม่ต้องผ่านไอ้หยงมัน ผมอ่ะจัดการได้ดีกว่าหยงอีก
ดีกว่ายังไงเหรอ
ก็ความสามารถเรื่องเครือข่ายผมดีกว่ามันหมดพี่ไว้ใจผมได้นะ เออพี่ โกดังที่เราจะเซ็นสัญญานี่ไอ้หยงมัน ได้ค่าในหน้าใช่ไหมพี่
ไอเชน พี่มองเองผิดไปจริงๆว่ะ โกดังเนี้ย เองจ่ายให้พี่เท่าไหร่ พี่ก็ไม่ชอบเอง
ทำไมล่ะพี่
คนอย่างเองนี่มันคบไม่ได้จริงๆว่ะ ไอ้หยงอ่ะมันจริงใจกับเอง แต่เองอ่ะกลับดูถูกความจริงใจของมัน เองรู้ไหมพอเรื่องนี้อ่ะ ไอ้หยงมันยอมควักเงินส่วนตัวถึงสามแสนเพื่อมาจ่ายให้เอง ยังไม่พอ ซื้อของมาฝากพี่อีก พูดแต่เรื่องดีๆของเอง แต่ดู สิ่งที่เองทำกับมันสิ คนอย่างเองอ่ะ มันไม่สมควรที่จะมีเพื่อนดีๆแบบไอ้หยงอ่ะ หยิบของของเองแล้วใส่หัวออกไปซะ ไอ้นี่ละคุณ อ้าวเองน่าจะมาเร็วกว่านี้หน่อย
ครับ ผมมาสักพักละยืนอยู่ที่หน้าประตู
ได้ยินหมดแล้วสินะ ความจริงใจอ่ะ มันคนแรกกลับมาด้วยความจริงใจ เองกับมันอ่ะ มันไม่ใช่คนเส้นทางเดียวกันหรอก อย่าคิดมากนะ
ผมคิดไม่ถึงจริงๆครับพี่
พี่ก็คิดไม่ถึงเหมือนกันเอางี้ เดี๋ยวคืนนี้พี่พาไปเลี้ยงข้าวอย่าคิดมากนะ
ไปก็ดีเหมือนกันครับพี่